สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะผมอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับซึ่งตรงนี้เป็นต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะฮะมานีทายซิว่าสมัยก่อนมันคืออะไร
กองขยะ
เป็นกองขยะนะครับสมัยก่อนเป็นกองขยะเราเรียกว่าโรงปุ๋ยครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นสวนสาธารณะแล้ววันนี้ก็เลยมีคำถามของลูกค้ารายหนึ่งนะฮะเข้ามาถามผ่าน message ของสถาบันเยลโล่การบัญชีนะครับเขาบอกว่าสอบถามค่ะเปิดร้านขายของชำมีเงินโอนครั้งละ10 บาท15 บาทตลอดค่ะต้องวางแผนภาษียังไงดีคะเพราะปีหนึ่งน่าจะถึง400รายการแน่นอนค่ะพอ5 บาทก็โอนแล้วตรงนี้นะผมคิดว่าคุณน่าจะกังวลใจเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งมากกว่าคือไอ้400 ครั้งที่คุณถามเนี่ยมันจะต้องมีเงิน2 ล้านบาทด้วยคือถ้า400 ครั้งแต่เงินไม่ถึง2 ล้านบาทเนี่ยทางธนาคารก็ไม่ส่งเรื่องไปที่สรรพากรนะแต่ของคุณเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยก็คือโอนเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะผมว่ามันน่าจะอยู่ในเกณฑ์ 3,000 ครั้งครับ 3,000 ครั้งทั้งปีโดยไม่ดูด้วยว่าเงินโอนเข้าเท่าไหร่ทางธนาคารจะแจ้งที่สรรพากรเลยตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นของคุณมากกว่านะครับคุณก็มาถามผมแหละต้องวางแผนภาษียังไงผมกำลังจะบอกว่าคุณอาจจะมีมุมมองว่าจะเลี่ยงภาษีแหละและให้ผมตอบว่าจะเลี่ยงยังไงบ้างเพื่อไม่ให้สรรพากรรู้หรือธนาคารรู้นะครับผมบอกว่าแบบนี้ผิดกฎหมายคุณทำธุรกิจรายได้เข้าคุณคุณก็ต้องไปเสียภาษีนะครับ ดังนั้นหลักเกณฑ์ของผมนะฮะในการแนะนำคุณก็คือว่าแนะนำให้คุณไปจดทะเบียนพาณิชย์ครับเพราะว่าอะไรครับคุณไปจดทะเบียนพาณิชย์แล้วเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งแยกเงินของคุณแล้วว่าอันนี้เงินทำธุรกิจอันนี้เงินของส่วนตัวเหมือนกับคุณมีหน่วยธุรกิจขึ้นมาหน่วยหนึ่งอะนะสำหรับร้านค้าของคุณนะครับแล้วเกิดปีใดปีหนึ่งเนี่ยคุณถึง 1.8 ล้านเนี่ยคุณก็ต้องไปจดแวตด้วยนะฮะธุรกิจของคุณเนี่ยถ้ารายได้ถึงนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดถึงหรือก่อนจะถึงเนี่ยไปจดแวตได้นะครับในกรณีที่คุณจะเสียภาษีนะอันนี้พูดถึงเสียภาษีเงินได้ตอนสิ้นปีแล้วเนี่ยคุณก็สามารถหักค่าใช้จ่ายเป็นการหักจริงก็ได้แต่หักจริงต้องเก็บเอกสารนะครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากเก็บเอกสารคุณก็หักเป็นการเหมาก็ได้นะครับแต่หักได้แค่เพียง 60% เท่านั้นเองหักได้น้อยนะครับคราวนี้มาดูตามลำดับนะฮะที่ผมจะอธิบายเรื่องการจดทะเบียนนะครับ ก็คือไปจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยกับเทศบาลหรือสำนักงานเขตนะครับก็จะทำให้คุณกลายเป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้จากการค้าขายนะครับแล้วก็ยื่นเสียภาษีตอนสิ้นปีก็คือพร90นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนนะครับเนี่ยวางแผนภาษีให้คุณละคือคำว่าวางแผนภาษีคือเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่ต้องเดินประเมินภาษีย้อนหลังนะครับอันนี้สิ่งหนึ่งหน้าที่ของคุณนะครับต้องเสียภาษีเงินได้ให้ถูกต้องนะครับเรียกว่าภาษีเงินได้2นะครับก็แนะนำให้ใช้บัญชีธนาคารแยกต่างหากจากส่วนตัวก็คืออาจจะเปิด2บัญชีบัญชีส่วนตัวของคุณมีอยู่แล้วไม่ต้องให้ลูกค้าโอนให้ไปเปิดอีกบัญชีหนึ่งสำหรับการค้านะครับเวลาสรรพากรมาตรวจเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าคุณไม่ได้เลี่ยงภาษีคุณมีบัญชีสำหรับการค้าชัดเจนเงินโอนเงินกู้ยืมให้เข้าส่วนตัวเงินการค้าก็เข้าการค้านะครับแล้วก็เสียภาษี ตรงนี้เนี่ยจากเงินสำหรับการค้าเท่านั้นนะครับซึ่ง1.8 ล้านก็ดูจากตรงสำหรับธุรกิจการค้าไม่ใช่เงินโอนส่วนตัวนะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะเนื่องจากคุณเป็นบุคคลธรรมดาคุณทำสมุดเงินสดรับเงินสดจ่ายด้วยนะครับซึ่งมันเป็นเกณฑ์ของสรรพากรเพื่อพิสูจน์ถึงรายได้และค่าใช้จ่ายของคุณนะครับเพื่อ แสดงให้สรรพากรเห็นว่าคุณมีการจัดทำเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายและเสียภาษีอย่างถูกต้องอันนี้คือตัวที่จะพิสูจน์ให้เขาเชื่อใจว่าคุณรู้เรื่องภาษีมีความพร้อมที่จะเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมจะแนะนำในเรื่องของการวางแผนภาษีนะครับ แล้วก็สุดท้ายคุณมาถามว่าไม่ถึง 2 ล้านจะโดนไหมซึ่งผมตอบไปแล้วว่าคุณไม่ต้องกลัวครับ 400 ครั้ง 2 ล้านบาทเนี่ยไม่ต้องกลัวคุณไม่น่าจะอยู่ในเกณฑ์นี้คุณน่าจะอยู่ในเกณฑ์ 3,000 ครั้งมากกว่านะครับดังนั้นก็เสียภาษีถูกต้องนะฮะแล้วก็จะทำการค้าก็ทำได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวโดนประเมินภาษีย้อนหลังนะครับ